สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม
อันใดที่โลโลน่ะนะ
ไทยเอฟซีนะครับ เอ้า หมอนทองมีบ่
หมอนทองค่ะ 130
หมอนทอง 130 เมื่อกี้มาจากเจริญศิลป์ ไปเบิ่งจากเจริญศิลป์ท่านได้สุก
อันนี้ก็สุกบ่ล่ะปะเก้
มีสุกบ่ เอา
นี่สุก
พี่น้อง มื้อนี้พาเอฟซีมาซื้อทุเรียนไปตั้งไกล
เอาวะ
แต่ว่าก็ได้มา เออ
นี่
ได้มาเอาอยู่บ้านด้วยกันนะครับผม พิกัดบ้านบง ตำบลบงเหนือได้อพี่น้องเด้อ
นี่ตัวนี้คือบ่เห็นเมื่อกี้
เอาอีกค่ะ เอาอีก
โลละ 130 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาเบิ่งเนื้อ ถ้าเบิ่งเนื้อน้ำกัน เบิ่งเนื้อน้ำกัน ทุเรียน
อย่าไปอันนั้นเขาเจ้าหลายเรียกตูนผู้เขาเจ้าอยู่ไกลเขาเจ้าสิอยากมา
ไก่ฉีก
อ่ะ เอา นี่ เอาลองสั่งไก่ฉีกกันละ เต็มรถอยู่ท่านผู้ชม
โล 8
เท่าไหร่ก็
โล 8 ขีดค่ะ โอ้ 2 โล 8
เอา นึกว่าลดให้โล 8 ไม่ได้ก็ได้
โล 8
เอาแกะเลยครับ อันนี้ 2 โล 8
ค่ะ
เอาหาหน่วยใหญ่ๆมาอีกนะ อ่ะ มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทุเรียน 130 ก็ถือว่าบ่แพง
โลครึ่ง
คุณแม่หน่วยใหญ่ๆข้างในสุกบ่พุ่นน่ะ
แม่ค่ะ
เนี่ย
อันนี้โลครึ่ง
แม่ค้าหน่วยเทิงรถเนี่ยสุกบ่พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ
เปิดให้มันก็ได้
อ่า
อันนี้ค่ารีวิวเด้อค่ะเด้อนี่
พารีวิวมันบ่
เนื้อดีบ่ค่ะ อันนี้หน่วยน้อยๆเด้อนี่ค่ะ
เอา
เห็นตา
ไอ้ซีมค่ารีวิว
โอ้ เอา โอ้ เอาซิม ผู้เพิ่นต้องซิม
เอาสุกเอา
พี่น้องเนื้อดีดี พิกัดตำบลบงเหนือเด้อพี่น้องเด้อ กินรถ
เอา
เอา เพิ่นเอาหยิบมาเอง เบิ่งเนื้อท่านผู้ชม แม่ค้าเพิ่นใจดีพร้อม เมื่อกี้มาจากเจริญศิลป์พุ่นเด้อ
ฟรี บอกว่าไปหาเจ๊แคทเลย
อ๋อ ทั้งนี้เรามาหาเจ๊แคทเลย อาดเนื้อนะ
ค่ารีวิว ค่ารีวิว
พี่น้อง
เจ้าของสวนมาเอง
หวานกรอบเจ้าของสวนมาเอง พิกัด บ้านบงเหนือ ตำบลบงเหนือเด้อพี่น้องเด้อ มาเลย
เอาเขาผู้ใดน่ะ น้องอันนั้นบ่
เมื่อกี้นี่บ่าวเฒ่าไปทางเจริญศิลป์พี่น้อง
ให้ลูกสาวเจ้าตัว
แต่ว่ามันทันได้สุกครับพุ่น
สุก
บอกเพิ่นสุกอยู่
พอดี
ขนาดน้อยๆได้น่ะ
โอ้ เนื้อแซ่บท่านผู้ชมนี่นะ
โอ้ หน่วยอีกจะงาม
กรอบหวานมัน
โอนเอาเด้อ
โล 6 ครับ ครับ
เออ เท่าไหร่นี่ นี่ ที่มีแต่เนื้อ
เม็ดเล็กเปลือกบาง
แม่นๆ เม็ดน้อยพี่น้อง หวานมัน
ไม่มี 200
เท่าไหร่ก็โลเท่าไหร่
200 บาท
นะตัวมันอ้วนของข่อยมีในเดียวนึง
เดี๋ยวจะหามันก่อน
เอาเบิ่งเนื้อน้ำเพิ่นไปน้ำพี่น้อง
เอาเบอร์ไหมล่ะพ่อค่ะ
ท่านผู้ชม เนี่ย สวยงาม โอ้ หวานหอม เจ้าของสวนมาเอง ท่านผู้ชม เจ๊แคท บ้านบงมาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะหมด
โอ้ เปลือกบาง
โลละ 130 บาทเอง ป๊าด หายากพี่น้อง
อันเป็น
โอเคครับ
โอ้ย หิวน้ำอะ หิวน้ำ มันไม่โดนที่ฟัง
แก้วน้อย
โอ้ ป๊าด พูใหญ่ๆ ท่านผู้ชม พูใหญ่ๆ
เพราะว่าสิไปทักคนบ่รู้จักคนจักไผเป็นไผเลยค่ะ มีแต่ผู้น้อยนะ มีแต่คนผู้น้อย มันผู้เขาเจ้านั่งกินข้าวอยู่นี่กันตั้งหลายคนเลยบ่กล้าไปทัก
ไหน ของลูกฉีก
อันนี้บ่าวเฒ่าเอาเนื้อไก่ฉีกเด้อพี่น้องเด้อ กรอบนอกนะครับเนาะ เอาห้ามๆ เนี่ย จะเอาหลายโลอยู่พี่น้อง มีโอกาสแล้วก็ซื้อไปฝากพี่น้องนำ
273 270 เนาะ เอาให้นะ ถูกปะ
ถ้าละเฮาหน่าสิจ่ายเทื่อละหน่วยนี่เพิ่นจะโหลดค่ะ จ่ายใส่กันโหลดให้หน่วยว่าซั่น
โหลด โหลดค่ะ โหลด
ว่าเพิ่นเอาพูมาแถมให้ตัวบัดนี้
กินอะไรนะ กินอะไรนะ
กินบ่
ฝากไปฝากไปยังไง
ซื้อเทื่อละหน่วยมันจังได้ลดเทื่อละ 2 บาท 3 บาท
เออ
เฮาบ่ได้ลดจักบาทแล้วบ่บางอย่าง
ลด 3 บาท
โอ้ พี่น้อง มีแต่พูงามๆ พูดนะ มาเลยครับเด้อ พิกัดบงเหนือนะครับ ตำบลบงเหนือ บ้านบงนี่แหละครับ มาอุดหนุนเจเพิ่นราคาถูกพี่น้อง จากสวนมาจากสวนเลย เปลือกบางเม็ดเล็กนะครับ
ใจเป็นยังไงเนี่ย เอาอีปอนเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวหาให้ผมอีกไอ้หน่วยสุกกว่านี้จักหน่อยเด้อ
ได้ค่ะ
อันนี้ห้ามๆ แข็งๆ เนี่ย
จมที่สิบาง
นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ก็เลยมีผู้
เบิ่งท่านผู้ชม
รีวิวก็เลยนำมาสวัสดี
เอาบ่พอบ่
เบิ่งพูพี่น้อง พูใหญ่ๆ อันนี้ 2 โล 8 2 โล 8 ขีด โลละ 130 ท่านผู้ชม
จะได้ซุปนิ่มเนี่ย
เท่าใดก่อนนี้ราคานี่
อันนี้ก็ 2 โล 8
106
ร้อย ก็ 206 8 ขีดเนี่ยเท่าใด
บ่ถึง 390
บ่ถึง บ่ถึงพี่น้อง
เนื้อได้เท่าใดสิ
คนละหน่วยด้วยนี่
ปาด เอาพี่น้องเอา ตามพามาชม ตามพิกัดบ้านบงเหนือ ตำบลบงเหนือเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ทุเรียนนะ ทุเรียนหมอนทองพี่น้อง พิกัดบ้านบงเหนือ ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ร้านเจ๊หยังเกาะ
เจ๊แคท
ร้านเจ๊แคทเด้อพี่น้องเด้อ
130
โลละ 130
เอาก็ถืกแท้
เอ้า สวัสดีเจ๊ยามแลง
สวัสดีค่ะ
ไปเจริญศิลป์พุ้นนี่เจ๊
ไอ้หมกเมานี่
บกเมาอยู่นี่ เจริญศิลป์แพงกว่านี้ดิ แต่ว่ามันทันได้สุก แม่หมูเพิ่นเลยว่ามา
บ้านเราหรือเปล่าคะ
ใช่
เจแคท
แคทนี่ใช่ไหม เขากลับมาแล้ว
เขาเจ้ามาจากสวนพี่น้อง
โอ้ เพิ่นมาจากสวน แฟน
บ่าวเฒ่าก็เลยได้มาหน่วยหนึ่ง 2 โล 8 เอาไป
คุ้มค่าเด้อ
2 โล 8 ไปฝากพี่สาว อันนี้ 2 โล 3 ก็เลยมาฝากเจลอตเตอรี่
จ้า ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้กรอบนอกนุ่มใน เจเพิ่นก็ใจดีใจดี เอาให้ชิมพร้อมสองภูพุ่นนะ
โอ้ ก็น่ะ
เจลองชิมดู
กันน่ะ ปีนี้ทั้งปีเพิ่งได้กินนะคะ
เอามาฝาก
บ่าวเฒ่าซื้อมา
เจแล้วมักแบบนี้แหละ กรอบนอกนุ่มใน
แบบนี้ล่ะ บ่ต้องเอาเลยมันบ่แซ่บ
เนื้อไก่ฉีก นี่พี่น้อง อันนี้เนื้อหน่วยหนึ่งนี่พี่น้อง 2 โล 3 เนื้อได้
อร่อยไหมครับ
เนื้อได้อยู่ประมาณโลหนึ่ง เอามาเบิ่งท่านผู้ชม จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ไปรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งตัวเดียวคนด่านขุนทด 6 งวด เพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
นะครับเนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกัน พาเอฟซีมาเบิ่งเมนูแลงก่อน เอฟซีจะว่า เอ้า บ่าวเฒ่าพามาเบิ่งหยังเนาะ เลขวิ่งท่านผู้ชม เลขวิ่งคนด่านขุนทด เลขวิ่งตัวเดียว 6 งวด หลุดแค่งวดเดียว
โอ้ ตี
แม่น คือดี เอา แต่บ่าว เมนู เจเพิ่นได้หยังมื้อนี้
โอ้ย แกงอัน แกงหน่อไม้สดๆ เด้ค่ะ
เจเพิ่นว่าแกงใส่หยังเจ
กิลีด
จิ้งหรีดพี่น้อง แกงใส่จิ้งหรีดบ้านเฮา แกงหน่อไม้
ซูมให้เพิ่นเบิ่งแหน่บ่าวเฒ่า
นี่ครับผม
นี่นี่จิ้งหรีดนี่
ปาด แกงหน่อไม้สด
หน่อไม้สด ใส่จิ้งหรีด โอ้ย มื้อนี้เลิศ
ปาด
แซ่บ
เจเพิ่นว่ามีจิ้งหรีดพี่น้อง
มีจิ้งหรีดก็เลยบอกบ่าวเฒ่าซื้อมา
เจแล้วบอกบ่าวเฒ่าแวะตลาดซื้อหน่อไม้นี่ครับ ใส่ผักหวาน คุณนะครับผม ใส่จิ้งหรีด มาเด้อ มาเด้อ อันนี้ก็ปลาแห้งทอด อันนี้ก็ตำส้มตำ
ตำเองค่ะ บ่าวเฒ่า
เจ๊ตำเอง เบิ่งแน่คุณน่ะ ปาด คือปานเฮ็ดในร้านทีละเจ๊
เอาก็เฮ็ดเห็นมันแต่ในร้านเนาะ เจ๊ก็เฮ็ด
มาเด้อ มาเด้อ
ปุ้นข้าวปุ้น
พุ่นน่ะ กินกันสองสามคนเบิ่งเจ๊แล้วแกงพี่น้อง
ก็จะสิเฮ็ดหน่อยไปหยัง บ่าวเฒ่าเลียกินจังว่าอิ่ม บ่เฮ็ดหน่อยดิ
แต่ว่า แต่ว่าบ่กินซ้ำนี่ เช้ามาบ่มีใครกินเนี่ย
บ่กิน
เช้ามาบ่กินซ้ำเนี่ย
เลยได้แม่หมูข่อย
บ่นั่นก็ฝาก ดิฉันเจแล้วก็ฝากคนอื่นเอามา เอาไปกิน กินแล้วก็บ่ เช้ามาบ่มีใครกินซ้ำพี่น้อง
บ่มีใครกินซ้ำ บ่าวเฒ่าก็บ่กินซ้ำ
ยามมื้อเช้าบ่าวเฒ่าก็ตื่นมาก็บ่ได้กิน บ่กิน
ต้มยำมันเล้งก็ยังอยู่ดีบ่าว จนบูดซื่อๆ
จนบูด <laughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่งเลขวิ่ง คนด่านขุนทดเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ มากินข้าวแลงนำกัน ถ่ายเมนูให้เบิ่ง
แม่น
พอดีนี่แหละ ได้มาฝากเจเพิ่น จังว่าเจเพิ่นแซ่บบ่เนี่ย
แซ่บ นี่เด้
ตาวินกินไม่ได้ ตาวินเป็นเบาหวาน
เรียบตนแล้ว
บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่ากับเบาหวานพี่น้องก็กินบ่ได้หลายดอก ซิมแค่น้อยๆ
โอ้ แซ่บเด้อบ่าวเฒ่า ใส่จิ้งหรีดนี่แห้งแซ่บเด้อ
นี่ เอากินข้าวนำกันก่อนท่านผู้ชมนะครับ จังไปเบิ่ง
ใส่พริกไหม
ใส่ค่ะ อ๋อเหรอ ลืม
พริกหลอ เจ๊เขาบอกลืม ไม่ได้ใส่พริกหลอ
จ้ะ
เอา มาพี่น้องมา เดี๋ยวจังจะกินข้าวแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขวิ่งคนด่านขุนทดนะครับ เลขวิ่งตัวเดียว 6 งวด หลุดแค่งวดเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินข้าวนำกัน เอากินข้าวอิ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับผม เข้าไปเบิ่งเข้าไปชมนำกันครับ เลขวิ่งนะครับผม 6 งวด หลุดงวดหนึ่งนะครับ คนด่านขุนทดนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม เข้าบ้านนำกันนะครับผม เดินย่อยนะครับ กินข้าวแลงแล้วแล้วนะครับ ทุเรียนกะแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่ากินบ่หลายดอกครับผมนะครับเนาะ เอาเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมนำกันครับ ค่ำมากะมืดมากกะบ่มีลมท่านผู้ชมนะครับผม ในบ้านนี่ฮ้อนฮ้อนนี่ครับ ในบ้านนี่ร้อนอบอ้าวนะครับ ร้อนอบอ้าว เอาเข้าในห้องนำกันครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ คนด่านขุนทดนี่พี่น้องนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผม วิธีคิดสูตรนะครับผม ตั้ง 598 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 598 นะครับผม แล้วก็รางวัลเลขท้าย 79 นะครับผม อันนี้บ่ได้บวกนะครับผม บวกชุดนี้นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยในตัว 5 บวก 5 ได้ 10 บวกหลักหน่วย 8 ได้ 18 นะครับผม 18 ก็ได้ 8 นะครับผม 8 บวก 2 คงที่นะครับ ได้ 0 นะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 1 นี่ครับ เข้ามา 1 งวด 2 งวด 3 งวด 4 งวด 5 งวด งวดที่ 6 หลุด อันนี้งวดที่ 7 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สถิติย้อนหลัง 6 งวด หลุด 1 งวด งวดนี้ได้ 0 เอานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ คนด่านขุนทดเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวมาได้บนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่ครับสถิตินะครับผม เลขวิ่งตัวเดียว ผู้ใดหาเลขวิ่งตัวเดียว เลขวิ่งแม่นๆ นะครับท่านผู้ชม สูตรก็ง่ายๆ นะครับผม เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับพี่น้อง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับผม บวก 2 คงที่นะครับ อันนี้คือสูตร ขอบคุณเจ้าของสูตรด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้คนด่านขุนทดส่งมาให้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใดเป็นต้นตำรับ ก็ขอบคุณเพิ่นนำ ให้เครดิตเพิ่นนำนะพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้ 0 ตัวเดียวนี่ครับ สถิตินี่ครับ 1 งวด 2 งวด 3 งวด 4 งวด 5 งวด เข้ามาห้างวดติด งวดที่ผ่านมางวดที่ 6 หลุด อันนี้งวดที่ 7 นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้ 0 ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินข้าวแลงเพิ่งอิ่มนะครับท่านผู้ชม กินข้าวเย็นเพิ่งอิ่มนะครับ มื้อนี้กะไปซื้อทุเรียนท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็กินบ่หลายดอกนะครับ ซื้อมาฝากพี่สาวนะครับ ฝากเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม ฝากพี่สาวฝากหลานนะครับ บ่าวเฒ่าก็กินอยู่พูสองพูนะครับ กินบ่หลาย ก็บ่แม่นคนมักทุเรียนปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้นะ แต่กินบ่เยอะนะครับผม เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม ออกมาข้างนอกห้องนี่ โอ้ พี่น้อง ปานเตาอบ ให้โชคดีนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้อายุมั่นขวัญยืน แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ